นะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กรและความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom ค่ะ วันนี้ในชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ 8 ข้อเสียที่อาจมองข้ามจากการดื่มน้ำเย็นหลายๆท่านเอ๊ะเราก็ดื่มน้ำเย็นเป็นประจำเนาะมันมีข้อเสียหรือข้อดียังไงบ้างนะคะ วันนี้ค่ะ คุณครูกบนะคะประภพพงศธรศักดาจะเป็นผู้ที่มาแบ่งปันความรู้เรื่องนี้ให้กับเรานะคะ ขอทุกคนต้อนรับคุณครูกบแล้วก็มอบเวลานี้ให้กับคุณครูกบเลยค่ะ
สวัสดีครับ มองเห็นไหมครับ มองเห็นสไลด์ไหมครับ
เห็นค่ะแต่กดเปิดการใช้งานเลยค่ะ
โอ้ย
อ้าวหายไปเลย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
เอาใหม่ stop แชร์ก่อน ก็เปิดไว้เปิดแล้วไหมคะ
อันนี้ครับ
เปิดแล้ว
สวัสดีค่ะพี่เกิ้ลกำลังจะเริ่มพอดีเลยนะคะ
แล้วก็เราก็ไปที่อันเนี้ยค่ะ ซูม ก็แชร์ แชร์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 ตัวนี้ค่ะ ใช่ไหม
ยังไม่มาเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณพันทิพย์รอสักครู่นะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะพี่ยา
แชร์ใหม่
เดี๋ยวคุณครูกบกำลังจะเริ่มแล้วนะคะกำลังจะแชร์สไลด์เชิญทุกคนรับ ฟังได้เลยค่ะ
เห็นไหมครับ มองเห็นไหมครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นค่ะ
โอเค สวัสดีครับ หัวข้อการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ 8 ข้อเสียที่อาจมองข้ามจากการดื่มน้ำเย็นนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็น่าจะชอบน้ำเย็นทีเดียว เพราะว่าบ้านเรามันเมืองร้อนเนาะ อยู่ในประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่อยู่ในเขตศูนย์เส้นศูนย์สูตร แล้วก็เป็นประเทศที่ มีอากาศที่ค่อนข้างร้อนเป็นส่วนใหญ่เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้ให้ทุกๆท่านเห็นนะครับ ว่าข้อเสียของการดื่มน้ำเย็นเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเค ทุกๆท่านอาจจะเคยได้ยินกันมาแล้วนะครับ ว่าการดื่มน้ำเย็นน่ะไม่ดีต่อสุขภาพ ครับ คุณคุ้นหูเนาะแต่ด้วยอากาศบ้านเมืองเราอะครับ ที่มันมีแต่ฤดูร้อนเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ เราก็อดไม่ได้นะครับ ที่จะดื่มน้ำเย็น แต่เชื่อเถอะครับว่าหากเราหักห้ามใจสักนิดนะครับ แล้วก็หันไปดื่มน้ำที่มีอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำอุ่นเนี่ยก็จะดีต่อร่างกายของเรามากกว่าอย่างแน่นอนนะครับ เรามาดูข้อเสียนะครับ อันที่1นะครับ จากการดื่มน้ำเย็นเนี่ยน้ำเย็นนะครับจะส่งผลเสียต่อไตของเรานะครับ โดยตรง การดื่มน้ำเย็นครับ จะทำให้ไตของเราเนี่ยต้องกรองน้ำเย็นเนี่ยออกไป เพื่อกำจัด นะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุทำให้เราเนี่ยมีอาการเนี่ยปวดปัสสาวะบ่อยขึ้น พอปัสสาวะบ่อยขึ้นนะครับ บางท่านก็จะรู้สึกไม่สนุกกับการที่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ก็ทำให้พานไม่อยากดื่มน้ำไม่ชอบดื่มน้ำมากเกินไป เพราะว่ากลัวจะเข้าห้องน้ำบ่อยนั่นเองนะครับ และหากดื่มน้ำน้อยเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาเลือดข้น แล้วก็หลอดเลือดเนี่ยไม่ยืดหยุ่นตามมาด้วย นะครับ เรามาดูข้อเสียอันที่2นะครับ การดื่มน้ำเย็นครับมีผลเสียต่อระบบย่อยของเราโดยตรงเลย การดื่มน้ำเย็นเนี่ยจะช่วย การดื่มน้ำอุ่นนะครับ จะช่วยเสริมระบบย่อยของเราเนี่ยให้ได้ทำงานได้ดีกว่าการดื่มน้ำเย็น และยังช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยดีขึ้นด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็ไม่ควรดื่มน้ำเนี่ย ก่อนรับประทานอาหารนะครับ เป็นเวลา 15-30 นาที รวมทั้งระหว่างรับประทานอาหาร แล้วก็หลังรับประทานอาหารทันทีด้วย เป็นเพราะอะไรครับ เนื่องจาก เป็นเวลาที่น้ำย่อยเนี่ยกำลังทำงานนะครับ น้ำเย็นที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยจะไปก่อกวนหรือว่ารบกวนกระบวนการทำงานของน้ำย่อยได้นะครับ อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยก็ย่อยได้ไม่ดีนะครับ บูดเน่าเร็วกว่าปกติ ส่งผลทำให้เกิดปัญหาท้องอืดแล้วก็ท้องเฟ้อ มีแก๊สแล้วก็มีลมตามมาด้วย นะครับ ข้อที่3นะครับ น้ำเย็นเนี่ยส่งผลต่ออาการหวัด มีงานวิจัยครับ ได้ให้คน 15 คนเนี่ยดื่มน้ำเย็นนะครับ พบว่าสารคัดหลั่งบริเวณหลังโพรงจมูกครับ บริเวณโพรงจมูกเนี่ยมันเหนียวข้นขึ้นทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวก แต่เมื่อผู้ทดลองนะครับกลับมาดื่มน้ำอุ่น หรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิปกติเนี่ยกลับทำให้การหายใจเนี่ยครับดีขึ้น และนอกจากนี้ยังพบว่าผู้ป่วยโรคหวัดครับหรือว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็มีอาการคัดจมูกมากขึ้นเมื่อดื่มน้ำเย็นนั่นเอง นะครับ เรามาดูข้อถัดไปนะครับ น้ำเย็นครับยิ่งดื่มเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยครับยิ่งขาดน้ำ การดื่มน้ำเย็นจัดนะครับทำให้ไตและก็กระเพาะปัสสาวะเนี่ยต้องรีบกำจัดความเย็นเนี่ยออกจากร่างกายอย่างเร็ว นะครับขับน้ำเย็น มากักเก็บไว้ที่กระเพาะปัสสาวะครับเพื่อเตรียมที่จะนำออกไปทางปัสสาวะทำให้ผู้ดื่มน้ำเย็นมากๆเนี่ยครับจะมีอาการยิ่งขาดน้ำส่งผลเสียให้เลือดเนี่ยข้นหนืดแล้วก็มีปัญหาอื่นตามมาได้ ครับ น้ำเย็นครับ ลดความสามารถของสมองได้ด้วยนะครับมีงานวิจัยกล่าวว่าคนที่ดื่มน้ำเย็นจัดเนี่ย ในยามที่ร่างกายไม่เกิดความรู้สึกกระหายน้ำนั้นนะครับจะทำให้ขีดความสามารถในการทำงานของสมองเนี่ยลดลงทันทีด้วย จากการแบ่งกลุ่มตัวอย่างนะครับออกเป็น2กลุ่มเนี่ยโดยให้กลุ่มที่1เนี่ยครับไม่ดื่มน้ำอะไรเลย ขณะที่อีกกลุ่มเนี่ยครับให้ดื่มน้ำเย็นจัดเนี่ยจำนวน1แก้วทั้งที่ยังไม่รู้สึกกระหายนะครับแล้วก็นำแบบทดสอบหรือข้อสอบเนี่ยมาให้2กลุ่มนี้ครับทำพร้อมกันปรากฏว่ากลุ่มที่ไม่ได้ดื่มน้ำนะครับสามารถทำแบบทดสอบได้ดีกว่ากลุ่มที่ดื่มน้ำเย็นจัดเนี่ยได้ดีถึง 15% นะครับเป็นงานวิจัยนะครับ เรามาดูข้อต่อไปนะครับน้ำเย็นเนี่ยทำให้เกิด แผลร้อนในได้ง่ายนะครับ ตามที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์เลือดอุ่นยิ่งในประเทศเขตร้อนนะครับอากาศค่อนข้างที่จะร้อน หากดื่มน้ำเย็นเข้าไปอะครับร่างกายก็จะต้องปรับอุณหภูมิในร่างกายเนี่ยมากขึ้นกว่าปกติเท่ากับว่ายิ่งดื่มน้ำเย็นมากเท่าไหร่ร่างกายก็ต้องปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่านั้นจึงเป็นสาเหตุของความร้อนในร่างกายนะครับที่มันเพิ่มขึ้นด้วยทำให้เกิดแผลร้อนในได้ง่ายนั่นเอง เรามาดูอีกข้อหนึ่งนะครับผลเสียของการดื่มน้ำเย็นเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเนี่ยครับเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้น อย่างที่รู้กันดีครับว่าสภาพอากาศของคนเอเชียเมืองร้อนนะครับหากเราดื่มน้ำเย็นในช่วงอากาศที่ร้อนจัดก็จะทำให้เราเนี่ยเจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นเพราะว่าร่างกายเนี่ยครับปรับอุณหภูมิไม่ทัน แตกต่างจากคนที่อาศัยอยู่ในเมืองหนาวหรือเขตหนาวครับที่การดื่มน้ำเย็นเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมากนักเพราะน้ำเย็นนะครับเป็นเสมือนน้ำอุณหภูมิห้องของพวกเขาดังนั้นใครที่ป่วยบ่อยนะครับก็ควรเลี่ยงการดื่มน้ำเย็นจัดในสภาพอากาศร้อนนั่นเอง นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับนี่คือสาเหตุต่างๆสาเหตุ หลายๆข้อนะครับจากการดื่มน้ำเย็นซึ่งหลายๆท่านเนี่ยครับอาจจะมองข้ามไปนะครับวันนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะได้รับความรู้เหล่านี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคลิปนี้ การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์แก่สุขภาพโดยรวมของท่านและคนใกล้ชิดนะครับขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราก็ได้เห็นแล้วเนาะ มาทวนกันสักนิดนึงนะคะ จริงๆมันมี7ข้อใช่ไหมคะครูกบ มันหายข้อ4หรือมันข้ามไปมันไม่ใช่8ไหมคะ
ต้องทำสไลด์หล่นแน่เลย
<laughs> ไหนเรามาทวนกัน
สไลด์หล่นไปแน่เลย
สักนิดนึงนะคะ ว่า8ข้อเสียของ การดื่มน้ำเย็นมีอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างคะ ทวนกันก่อนที่เราจะอภิปรายกัน จำได้ไหมคะ ฟังครูกบเพลินเลย
ผลเสียต่อไต
ผลเสียต่อไตถูกค่ะ พี่จุ๋มนะคะ เมื่อกี้พี่อิ๋วเหมือนจะเปิดไมค์ใช่ไหมคะ มีไตแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย
ระบบย่อยอาหาร <coughs> ระบบย่อยอาหาร
ระบบย่อย ทำให้เราเป็นอะไรง่ายคะ ส่งผลต่ออาการที่เราเป็นอยู่แล้ว พวกหวัดใช่ไหมคะ แล้วก็ยิ่งดื่มน้ำเย็นก็ยิ่งกระหายน้ำเนาะ ลดความสามารถของสมอง ทำให้เกิดอาการร้อนในนะคะโอเคพี่เกิ้ลบอกต่อสมองเนาะร้อนในแล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายเราเจ็บป่วยง่ายขึ้นนะคะ
ครับเสริม
มันขาดอันไหนไปอะคะ
ข้อที่ตกหล่นได้ไหมครับเสริมข้อที่ตกหล่นได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
ครับน้ำข้อที่8นะครับ น้ำเย็นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย เจ็บปวด ใช้คำว่าอะไรดีครับ มีผลต่ออาการปวดของมนุษย์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นคนที่เป็นปวดหัวไมเกรนหรือว่าป่วยด้วยอาการปวดหัวเนี่ยครับหรือว่าผู้หญิงที่อยู่ในช่วงมีประจำเดือนนะครับก็จะทำให้อาการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
อืม อืม ที่เขาถึงบอกว่ามีเมนอยากกินน้ำเย็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ <laughs>
ครับ
โอเคก็ครบ8ข้อแล้วนะคะ ทีนี้เอาละค่ะพอครบ8ข้อแล้วมีใครอยากจะแชร์ลิงหรือว่าแบ่งปันอะไรไหมจากประสบการณ์ของเราที่เราดื่มน้ำเย็นไปแล้วมันเป็นยังไงบ้าง แล้วถ้าเราแบบอยากจะ ทานเย็นๆเราควรจะทานยังไงมีไหมคะ มันก็ไม่เชิงเป็นข้อห้ามใช่ไหมคะครูกบเพียงแต่ว่ามันบอกแต่ว่าถ้าคุณดื่มคุณก็อาจจะมีผลเสียแบบนี้ตามมา
ใช่ครับจริงๆอ่ะบ้านเราก็เข้าใจอะครับว่ามันอากาศร้อนเนาะ
อืม
<laughs> บางทีเราเห็นน้ำแข็งเราเห็นไอศกรีมเราก็อยากกินนะ <laughs> ครับแต่ว่า
อืม
เราไม่ควรจะกินทุกวันมากกว่า
อืม
ไม่ควรกินเช้าเที่ยงเย็นมากกว่าแต่ว่านานๆครั้งเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาหรือมีผลต่อสุขภาพอะไรมากนักอะครับ
เหมือนอย่าเป็นคนติดว่าเมื่อไหร่กินน้ำต้องเป็นน้ำเย็นอย่างเดียว ถูกไหมคะเพราะถ้าเราติดแบบนั้นก็คือเราต้องพยายามหาแต่น้ำเย็นตลอดเวลาซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียก็คือถ้าเจอน้ำธรรมดาก็ดื่มได้ไปเลยใช่ไหมคะ เพื่อนๆพี่ๆว่ายังไงบ้างคะ ฟังแล้ว มีอะไรอยากจะแบ่งปันไหมคุณพันทิพย์มีอะไรอยากแบ่งปันไหมคะ <laughs> ฟังมาแล้วแล้วได้อะไรบ้างไหมคะหรือยังไงอีก คุณพันทิพย์เปิดเสียงนิดนึงจะขอต้อนรับอะค่ะคุณพันทิพย์มาจากที่ไหนเอ่ย เปิดไมค์นิดนึงค่ะแต่ไม่ได้ยินเสียงเลย กดตรงไอ้เขียวๆก็ได้ค่ะ ยังไม่ได้ยินเสียงเนาะ คุณเดี๋ยวให้เพื่อนช่วยเปิดไมค์นิดนึง มันจะได้เปิดแล้วค่ะพูดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากโรงพยาบาลปะทิวค่ะ
คุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโรงพยาบาลประทิวมาฟังเราบ่อยเนาะ วันนี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ทำอยู่อะค่ะ ก็เลยสนใจค่ะว่ากินไม่กินน้ำเย็นแล้วมันมีผลยังไงบ้างอะค่ะ
อืม
ปกติก็ไม่ได้กินอยู่อะค่ะ
อ่า แล้วก็เลยไม่ค่อยเจอปัญหาแบบนี้ไม่ร้อนในบ่อยไหมคะถ้าไม่ได้กินน้ำเย็นเลยต้องไม่มีแน่เลย
ไม่ได้เป็นค่ะ
เออเนาะแต่ว่าร้อน
ก็อยากทราบว่ามีผลเสียยังไงบ้างแค่นั้นเองอะค่ะที่ถ้ากินไปแล้วอะค่ะ
พอได้ยินแบบนี้ยิ่งทำให้เรา confirm ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันถูกต้องใช่ไหมคะ
เคยได้ยินแต่บอกว่าไม่ดีไม่ดีแต่ไม่รู้ว่าไม่ดียังไงอะค่ะ
วันนี้ก็เลยรู้แจ้งแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณเช่นกันนะคะคุณพันทิพย์มาทำให้เรามีพลังในการที่อยากจะทำเรื่องแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะก็ยังไงก็เชิญชวนมาฟังได้ทุกวันเลยค่ะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะเปิดทิ้งไว้มีหรือว่าถ้าคุณพันทิพย์อยากมีเรื่องอะไรมาแบ่งปันให้กับพวกเราก็ยินดีนะคะ สมมติว่าคุณพันทิพย์มีความถนัดในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็บอกติดต่อแป๋วมาได้เลยค่ะ
ค่ะ
นะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะสมาชิกท่านอื่นล่ะคะค่ะขอบคุณค่ะสมาชิกท่านอื่นล่ะคะได้ฟังแล้วเกิดข้อคิดอะไรบ้างไหมหรืออยากจะแบ่งปันอะไรบ้างไหมคะเรียนเชิญเลยนะคะ
สวัสดี
เงียบหมดเลย <laughs> อาจจะกำลังคิดอยู่ก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะวันนี้ก็ถ้าไม่มีใครอยากจะแบ่งปันอะไรแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้เราวันนี้ก็ต้องขอบคุณครูกบนะคะที่ได้มานำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะให้กับพวกเราเป็นการย้ำเตือนเพราะว่าอย่างที่คุณพันทิพย์พูดเลยค่ะเราก็เคยได้ยินเสมอๆนะว่าอย่ากินน้ำเย็นเลยน้ำเย็นไม่ดีต่อสุขภาพครั้งนี้ก็มีทั้งงานวิจัยมีงานทดลองอะไรบางอย่างเนาะที่ทำให้เห็นพบว่าน้ำเย็นนะมันมีผลต่อสมองใช่ไหมคะน้ำเย็นก็มีผลต่อเรื่องของ การที่มันจะทำให้เรายิ่งอยากทานน้ำเยอะๆเข้าไปอีกก็ยิ่งไปปวดฉี่เข้าไปอีก อย่างที่เป๋าเคยได้ยินบ่อยๆอะค่ะที่บอกว่าอย่าทานน้ำระหว่างทานข้าวอะไรอย่างนี้นะคะพี่เกิ้ลบอกว่าชัดเจนดีค่ะก็ได้เตือนตัวเองนะคะ ค่ะวันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะทุกๆเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงสั้นๆนะคะบางครั้งก็ยาวบางครั้งก็สั้นแบบนี้นะคะขอบคุณครูกบนะคะที่มาแบ่งปันขอบคุณสมาชิกทุกคนที่ติดตามนะคะพรุ่งนี้เรื่องอะไรนะคะครูกบวาดเส้น
วาดเส้นรออยู่ครับ
ใช่ไหมคะ พรุ่งนี้คุณพันทิพย์เชิญเลยค่ะพรุ่งนี้วาดเส้นให้เห็นปัจจุบันกับคุณหมอจิมนะคะเรามาฝึกคล้ายๆกับฝึกการอยู่กับตัวเองให้เกิดความสงบแล้วก็ได้เห็นผลงานได้เห็นถึงความสามารถได้เกิดความภาคภูมิใจเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงกับคุณหมอจิมวันพรุ่งนี้วาดเส้นให้เห็นปัจจุบันนะคะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ